โรงพยาบาลมะเร็งอุบลกรมการแพทย์รับมอบห้องความดันอากาศบวกนพคห้าหกจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยซ่อมแซมบ้านเรือนที่ถูกพายุฤดูร้อนพัดถล่มอุบลราชธานีเตรียมจัดงานประจำปีและงานกาชาด ยี่สิบหก มีนาคมถึง สี่ เมษายนนี้ต้นมะขามขนาดใหญ่ล้มทับรถเก๋งจอดในวัดสารพัดนึกติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
Breeze Power ไฟว์ in วัน ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
สวัสดีค่ะพบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์รับมอบห้องความดันอากาศบวก Positive Pressure Room จากห้างหุ้นส่วนจำกัดสินค้าซีเมนต์ไทยและ เอส ซี จี Home บุญถาวรวารินชำราบเมืองวัสดุ
ในโอกาสนี้
โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีกรมการแพทย์โดยนายแพทย์พงศธรสุภอัฐกรผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีดรชลิยาวามลุนรองผู้อำนวยการด้านการพยาบาลทันตแพทย์หญิงยานิสาสอนศิลป์รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบสุขภาพพร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มงานและหัวหน้างานรับมอบห้องความดันอากาศบวก Positive Pressure Room จากห้างหุ้นส่วนจำกัดสินค้าซีเมนต์ไทยและ เอส ซี จี Home บุญถาวรสาขาวารินชำราบเมืองวัสดุโดยคุณกุลระวีตั้งมิตรประชากรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดสินค้าซีเมนต์ไทยและผู้อำนวยการ เอส ซี จี Home บุญถาวรสาขาวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารบริษัทเป็นผู้ส่งมอบห้องความดันอากาศบวกจำนวนหนึ่งห้องให้กับโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีเพื่อใช้ปฏิบัติงานในการตรวจรักษาผู้ป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ
คือโรงพยาบาลมะเร็งวราธานีนะฮะเราเป็นรักษามะเร็งฮะจริงๆเราไม่ได้รักษาโควิดโดยตรงฮะ แต่ว่าผู้ป่วยมะเร็งหรือว่าญาติที่มาหาเราเนี่ยฮะ มีโอกาสมากที่จะติดโควิดมา หรืออาจจะสัมผัสกับผู้ป่วยโควิดที่บ้านมา ดังนั้นเรามีคลินิกที่คัดกรองผู้ป่วยกับญาติเราเรียกว่า เอ ไอ คลินิก นะครับถ้าผู้มารับบริการมีไข้ มีไข้สูงหรือมีประวัติสัมผัสมาฮะเราจะเอาเข้าคลินิกนี้ก่อนเพื่อมีการคัดกรองสามประวัติและการตรวจร่างกายเบื้องต้น ดังนั้นถ้าเราสงสัยว่าเขาอาจจะติดเชื้อโควิดมาฮะเราก็จะมีการตรวจต่อไป มีการตรวจต่อไปโดยเฉพาะเรื่องที่การตรวจไอ้สิ่งส่งตรวจเพื่อเอาไปพิสูจน์ว่าเป็นโควิดหรือไม่นี่ฮะ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับคราวนี้ถ้าเราไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยการตรวจมันจะเป็นลักษณะที่ว่าตรวจในห้องทั่วไปนะฮะอันนี้ความเสี่ยงสูงมากนะครับเพราะเราห่วงว่าเออถ้าคนไข้ผู้รับบริการเป็นโควิด แล้วบุคลากรเราป้องกันตัวไม่ดีนะฮะโอกาสที่ติดมันสูงพอติดแล้วนะฮะ ต้องมีการควอรันทีนต้องมีการรักษามาซึ่งก็ผลกระทบมันค่อนข้างจะเยอะ นะครับแล้วก็ไอ้ตู้ที่เราได้รับบริจาคมาเนี่ยฮะเอ่อเป็นตู้ความดันบวกฮะซึ่งจะเป็นตู้ที่ใช้ในการตรวจสิ่งคัดหลั่ง เก็บสิ่งคัดหลั่งจากตัวผู้รับบริการครับอันนี้จะป้องกัน ผู้เอ่อบุคลากรทางการแพทย์ได้ดีมากเลยครับ เนื่องจากว่าเป็นห้องความดันบวกดังนั้นโอกาสที่เชื้อโรคจะเข้ามาสัมผัสกับไอ้บุคลากรของเรานี้จะไม่มีเลย นั้นก็สามารถที่ทำงานได้ทุกวันนะครับความเสี่ยงเหลือเกือบเท่ากับศูนย์เลยนะครับก็ถือว่าได้ประโยชน์เป็นอย่างยิ่งในการคัดกรองผู้ป่วยโควิด ให้กับบุคกับผู้รับบริการของเรานะครับนะ ซึ่งอันนี้ก็ได้รับอนุเคราะห์ทางบริษัท เอส ซี จี นะครับทางบุญถาวร อุบลวารินนะครับ ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ทางบริษัทและทางห้าง ให้ความสนับสนุนกิจกรรมทางสาธารณสุขของโรงพยาบาลครับ
ซึ่งต้องบอกว่า คือเราก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของบุคลากรด่านหน้าก็คือบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเชื่อว่า ตัวตู้ความดันบวกเนี่ยจะช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ของเรายืนหยัดฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปคู่กับคนไทยได้ค่ะจึงได้ทำโครงการนี้ต่อเนื่องมาเป็นปีที่สองแล้วนะคะค่ะ
สำหรับตู้ปลอดเชื้อความดันอากาศบวกเป็นนวัตกรรมห้องความดันอากาศบวกได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีของ เอส ซี จี ซึ่งเป็นห้องที่มีการควบคุมความดันในห้องปิดให้สูงกว่าความดันอากาศภายนอกป้องกันไม่ให้อากาศภายนอกที่มีอนุภาคแขวนลอยในอากาศหรือเชื้อโรคเข้ามาในห้องปิดพร้อมมีระบบสร้างความดันอากาศภายในห้องด้วยระบบกรองอากาศประสิทธิภาพสูงสามารถปรับระดับความแรงลมได้หกระดับใช้ระบบโซลูชันความหนาแน่นของอากาศป้องกันไม่ให้อากาศรั่วไหลออกไปภายนอกเพื่อสร้างความดันบวกในห้องได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งการประกอบตู้รูปทรงตามมาตรฐานจากโรงงานโดยพื้นที่ของผู้เข้ารับการตรวจเป็นพื้นที่โล่งมีอากาศถ่ายเทสะดวกมีช่องทางการสื่อสารผ่านระบบอินเตอร์คอมซึ่งนวัตกรรมนี้พัฒนาขึ้นเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์และช่วยลดความเสี่ยงจากโรคติดเชื้อทางเดินหายใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ขณะปฏิบัติงานต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยให้การช่วยเหลือรื้อถอนซ่อมแซมบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มเสียหายที่ผ่านมา ที่ตำบลโพนงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมเครื่องมือเข้าดำเนินการรื้อถอนซากหลังคา เก็บสิ่งของเครื่องใช้ ซ่อมแซมหลังคาบ้านเรือน บ้านของนายออนศรีอ่อนละมา อายุ หกสิบห้า ปี ราษฎรบ้านโพนงาม ที่ได้รับผลกระทบ เนื่องจากเกิดพายุฤดูร้อน ลมกระโชกแรง พัดถล่มในพื้นที่อำเภอเดชอุดม ทำให้หลังคาที่มุงด้วยสังกะสีพลัดปลิวไปตามกระแสลม เสียหายกว่าครึ่งหนึ่งของตัวบ้าน ซึ่งพายุฤดูร้อนได้พัดถล่มเมื่อวานที่ผ่านมา ทำให้บ้านเรือนในพื้นที่ตำบลโพนงาม ได้รับความเสียหายกว่า สิบ หลังคาเรือน ทางหน่วยจึงเร่งเข้าให้การช่วยเหลือ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้น ทั้งนี้หากเกิดเหตุในลักษณะดังกล่าวขึ้นในพื้นที่ ประชาชนหรือหน่วยงานอื่นๆ สามารถติดต่อมายังหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหก ให้เข้าดำเนินการช่วยเหลือภัยพิบัติต่างๆได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า แปด หก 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 ห้า เก้า อุบลราชธานีเตรียมจัดงานประจำปีและงานกาชาดรับสามแสงแห่งสยามยนต์สาวงามผ้ากาบบัวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ชูการแต่งกายผ้ากาบบัวทั้งเมืองกระตุ้นเศรษฐกิจไทย
ส่งอะไรมันก็จะหายไป มันก็ตามไม่ทัน
ที่ห้องประชุมห้องอาหารไมโฮม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการประชุมสื่องานประจำปีและงานกาชาด โดยจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมจัดงานประจำปีและงานกาชาด จังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณลานขวัญเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี รวม สิบ วัน สิบ คืนภายใต้ทีมงานรับสามแสงแห่งสยาม ยนต์สาวงามผ้ากาบบัว เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี รวมทั้งแสดงผลงานผลิตภัณฑ์ของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เปิดตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนของกลุ่มผลิตภัณฑ์จากทุกอำเภอ การแสดงนิทรรศการของส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งการประกวดการแต่งกายผ้ากาบบัวของผู้เข้าร่วมงาน และการประกวดบนเวทีกลาง รวมทั้งการแสดงของกำนันผู้ใหญ่บ้านและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การประกวดหมอลำ การจัดทำแลนด์มาร์ค แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยว และผู้มาเที่ยวชม ได้ร่วมชม ช็อป แชะ แชร์ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการท่องเที่ยว และมีการจำหน่ายสร้างรายได้ให้ชุมชนต่อไป รวมทั้งมีการออกร้านแม่บ้านมหาดไทยลุ้นรับรางวัลมูลค่าเกือบ สอง ล้านบาท เพื่อหารายได้มอบทุนการศึกษา และสร้างบ้านช่วยคนจนและด้อยโอกาสในจังหวัดอุบลราชธานี และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน และชมฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องลูกทุ่ง และสตริงทุกคืน และการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ รุ่นประชาชนทั่วไป รุ่นเยาวชน และรุ่นอาวุโส ชิงถ้วยรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนั้นจังหวัดอุบลราชธานียังได้มีมาตรการคุมเข้มโควิด สิบเก้า ทางเข้าออกบริเวณงานทั้ง เจ็ด ประตู มีมาตรการคัดกรองอุณหภูมิ สวมหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์
มัน ลงไม้ลงมือ บางทีมันต้องอาศัยการมานั่งคุย
เกิดเหตุต้นมะขามขนาดใหญ่โค่นล้มทับรถเก๋งซูซูกิสวิฟต์สีขาวจอดอยู่บริเวณลานจอดรถภายในวัดสารพัดนึก เจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครอุบลราชธานีกำลังใช้เลื่อยยนต์ทำการตัดกิ่งต้นมะขามขนาดใหญ่ออกจากบริเวณลานจอดรถภายในวัดสารพัดนึกหลังจากเกิดเหตุต้นมะขามโค่นล้มเองทับรถเก๋งซูซูกิสวิฟต์สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่พพานห้าสองสี่ห้าอุบลราชธานีช่วงสายของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าสภาพรถพังเสียหายยับเยินบริเวณหลังคาห้องเครื่องของรถคันดังกล่าวถูกต้นมะขามทับกระจกรถด้านหน้าและด้านข้างแตกเคราะห์ดีขณะเกิดเหตุไม่มีคนอยู่ในรถจึงไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด หลังเกิดเหตุทางวัดได้ประกาศเสียงตามสายภายในวัดและขอความร่วมมือให้ทางโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ช่วยประชาสัมพันธ์เพื่อให้เจ้าของรถทราบเนื่องจากคาดว่าอาจจะเป็นรถที่มาจอดฝากไว้และเจ้าของรถไปเยี่ยมญาติภายในโรงพยาบาลกระทั่งเวลาผ่านไปนานหลายชั่วโมงเจ้าของรถจึงทราบเรื่องและมาดูรถที่เสียหายจากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของบริเวณวัดกล่าวว่าช่วงสายของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างที่กำลังขายของให้ลูกค้าอยู่นั้นได้ยินเสียงต้นไม้ล้มและไม่เอะใจระหว่างนั้นได้ยินเสียงชาวบ้านบริเวณดังกล่าวบอกว่าต้นไม้ล้มทับรถเมื่อตนเองเดินไปดูก็พบว่ารถเก๋งคันดังกล่าวได้รับความเสียหายอย่างหนักรถพังเสียหายยับเยิน ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ
ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท
ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ขายออก สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบสามบาท แปดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบห้า บาท สามสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบหก บาท ห้าสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบหก บาท แปดสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีมีเมฆบางส่วนกับมีลมแรงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจสถานีข่าว วี Cable ที วี อุบล และเพจโสภณเคเบิลทีวี และอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามรับชมที่ช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ